อย่าทำประกันเด็ดขาดถ้ายังไม่รู้สามสิ่งนี้นะคะวันนี้ครูลาล่านะคะมาไลฟ์นอกสถานที่นะจ๊ะอ่าวันนี้นะก่อนก่อนไลฟ์ก่อนไลฟ์นะครูลาล่าพาไปดูบรรยากาศนิดนึงนะคะแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะจะได้ไม่เบื่อนะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวครูขอแชร์ก่อนนะคะนักเรียน <laughs> เพื่อนๆทุกๆคนนะเดี๋ยวครูลาล่าขอแชร์ก่อนไม่รู้ว่าสัญญาณเป็นยังไงบ้างนะคะภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะทักมาบอกครูกันหน่อยนะจ๊ะ อ่ามา เสียงชัดไหมภาพชัดไหมหาฟังก่อนนะ ชัดไหมฮัลโหลฮัลโหล
อย่าทำประกันเด็ดขาดถ้ายังไม่รู้สามสิ่งนี้นะคะ วันนี้ครูลาล่านะคะ มาไลฟ์นอกสถานที่นะจ๊ะ
อ๋อโอเค โอเคเสียงชัดอยู่นะเดี๋ยวครูขอแชร์ก่อนนะคะ แชร์ก่อนแชร์ แป๊บนึงนะ สวัสดีนะคะทุกๆคนแหมวันนี้หัวข้อหัวหัวข้อ <laughs> หัวข้อนี้นะอ่าน่าจะเป็นอะไรที่เพื่อนๆจะต้องให้ความสนใจกันแน่นอนเลยอ่าเพราะว่าต้องมีหลายๆคนนะที่กำลังมองหาดูว่าเฮ้ยเราจะทำประกันแล้วเราจะต้องเริ่มยังไงแล้วเราจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะอ่าวันนี้ครูลาก็จะมาให้คำเตือนว่าเฮ้ยเราต้องต้องรู้สามสิ่งนี้ก่อนนะแล้วเราค่อยทำประกันอ่า อ่าเดี๋ยวครูนราขอเช็คก่อน
อ่าวันนี้ครูลาล่าก็จะมา
แชร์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 
ให้คำเตือนว่าเฮ้ย
ชัดไหมสัญญาณชัดไหมคะเพื่อนๆเออชัดไหมชัดพิมพ์ชัดให้ครูหน่อยนะคะ
เราต้องต้องรู้สามสิ่งนี้ก่อนนะ แล้วเราค่อยทำประกันอ่า
อ่าแชร์ไปยังกลุ่ม แชร์ แชร์ไป
อ่าเดี๋ยวครูนะ
อีกหนึ่งที่ โอเค
เช็คอ่าวันนี้ครูลาก็จะมาแชร์แชร์
ชัดนะคะชัดนะถ้าถ้าถ้าหากว่าระหว่างไลฟ์อยู่เนี่ยระหว่างครูเดินอยู่เนี่ย แล้วมันไม่ชัดนะบอกนะเดี๋ยวพาทัวร์ก่อนนะคะพาทัวร์ระหว่างรอเพื่อนๆเข้ามานะคะก็คงจะอยากเห็นว่าเอ๊ะอะเอ๊ะอะอะไรกันบ้างอะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวครูลาปรับกล้องนิดหนึ่งจ้ะไปดูวิวกันก่อนเลยจ้ะ <laughs> โอ้ย มืดทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ยมืดแล้วเนี่ย มืดไหมคะเพื่อนๆอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวครูลาพาดูวิวก่อนนะอ่ะพาดูวิวก่อนนะคะเพื่อนๆแน่อันนี้ครูนอร่าอยู่ที่นวเทลนะคะ ก็พาลูกมาเที่ยวนะจ๊ะ ดูวิวแล้วก็ ดูครูด้วยได้ไหม นะกลับกล้องก่อน ก่อนที่จะเริ่มสอนนะคะเราก็จะดูวิวกันก่อนนิดนึงนะคะ <laughs> สระว่ายน้ำ คือเด็กๆชอบ เด็กๆชอบมากนะคะครูลาพามาดูบรรยากาศกันก่อนก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ แบบว่ากล้องกล้องเอียงอ่ะ <laughs> เอาตรงนี้เลยดีกว่านะ ตรงนี้น่าจะได้ดูสิ อ่ะมา อ่ะโอเค ตรงนี้เลยละกันนะจ๊ะข้างสระว่ายน้ำนี่แหละมา เฮ้ย <laughs> อ่ะมามา ครูล่าเริ่มสอนเลยดีกว่า วางแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ โอเค ชัดนะชัดนะชัดไหมคะเพื่อนๆ ครูขอเช็คสัญญาณก่อนนะเพราะว่าเวลาเราออกมานอกสถานที่อย่างนี้ใช่ป่ะมันมักจะแบบว่าไม่ค่อยชัดแหละแล้วครูก็แบบว่า อยากให้ภาพมันชัดๆนะเสียงชัดๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวสิชัดไหม
อ่ะมามา
อ่ะโอเคนะ
ครูล่าเริ่มสอนเลยดีกว่า
ได้อยู่เนาะ โอเคได้ได้อยู่ ถ้าได้อยู่เราจะสอน สอนแบบ เอาขากล้องลงนิดนึง แป๊บหนึ่งนะ เรียวมากนะคะการไลฟ์สดมันก็จะเรียวๆแบบนี้นะ <laughs> มันก็จะเรียวๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆอ่ะ ไหน โอ้ยสาย <laughs> สายระยงระยางเนี่ยคะอ่าได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวครูครูดูก่อนดูกล้องก่อน อ่ะ โอเค ได้อยู่เนาะโอเคนะ <laughs> อ่ะมามาสอนเลยนะ สอนเลยนะได้ปะมุมนี้โอเคนะ อ่าเดี๋ยวนะ มา มาทะเลทั้งทีเนาะก็ ไม่ไม่ใส่เสื้อสูทบ้าง <laughs> อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆสอนแล้วนะ สอนแล้วนะจ๊ะ อ่ะมา เดี๋ยวขอขยับอีกนิดดีกว่า ถ้ามันลงมาอีกนิดนึง อืม อ่าอย่างนี้เห็นวิวสระว่ายน้ำหน่อยนะจ๊ะอ่ะมา สิ่งแรกนะคะที่เพื่อนๆจะต้องรู้นะก่อนที่เราจะเริ่มทำประกันชีวิตนะแล้วว่าวันนี้นะไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่แบบเพื่อนๆรู้แล้วทำอย่างได้อย่างเดียวนะครูครูนอร่าจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆได้เรียนในไลฟ์นี้นะสิ่งที่เพื่อนๆได้นะ คือมันจะเป็นความรู้ที่เพื่อนๆสามารถจะเอาไปทำอาชีพได้ด้วยเออเจ๋งวะล่ะเจ๋งวะล่ะเออวันนี้แบบให้แบบแบบที่ใครๆก็ไม่เคยให้เพื่อนๆมาก่อนนี่นะจะบอกให้อ่ะมานะคะนะคะครูปรับกล้องนิดนึงนะ โอเค ลมเยอะลมแรงลมแรง เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพอเพื่อนๆรู้ความรู้ในวันนี้แล้วเนี่ย มันจะทำให้เพื่อนๆสามารถเอาความรู้เนี้ยเอาไป สอบตัวแทนประกันก็ยังได้เลยนะเออเอออันนี้คือแบบว่าเจ๋งก็ตรงนี้แหละนะใครก็จะมาสอนแบบนี้นะครูนอร่าก็จะมาสอนให้เพื่อนๆนี่แหละเนาะอ่ะแล้วก็เพื่อนๆตัวแทนประกันที่ดูอยู่นะคะก็สามารถกดแชร์ให้ครูนอร่าได้นะจ๊ะอ่าเพราะว่าเราจะได้แบ่งปันกันไปเนาะอืม แบ่งปันกันไป เวลาใครเขาสมมติ เพื่อนอ่ะเขาไม่เห็นว่าเรากำลังแชร์สิ่งที่ดีมีประโยชน์ให้เขาก็จะรู้ในทัศนคติของเราว่าอ๋อ เราเป็นคนแบ่งปันนะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเรารู้เราเก็บไว้คนเดียวนะคะคนอื่นเขาก็จะไม่รู้ด้วยนะ <laughs> ต้องแบ่งปันนะคะสังคมโซเชียลเราคือสังคมแห่งการแบ่งปันนะอ่ะมาเริ่มแรกเลยนะคะที่เราจะต้องรู้นะสิ่งแรกเลยนะคะก่อนที่เราจะทำประกันชีวิตเราจะต้องรู้ก่อนว่า ประกันเนี่ย มันมี แบบไหนยังไงบ้างนะครูนราชทำสไลด์เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับด้านกลับด้านเดี๋ยวนะแป๊บนึงกลับด้านให้ก่อน อืม อ่ะอันนี้จ้ะ อันนี้สิ่งแรกเลยนะคะประกันชีวิตเนี่ยมันจะมีอยู่สี่แบบ สามประเภทและก็สองชนิดอ่าตัวแทนประกันมือใหม่ทุกคนที่เพิ่งสอบผ่านมา มักจะจำกันได้แม่นมากเลยใช่ไหมอ่าวันนี้ครูลอร่ามาสอนให้เพื่อนๆนะคะที่กำลังมองหาว่าเราจะทำประกันชีวิตหรือประกันอะไรต่างๆพวกเนี้ยเฮ้ยเราจะต้องรู้อะไรบ้างสิ่งแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่ามันมีสี่แบบสามประเภทสองชนิดเฮ้ยมีอะไรบ้างอะไรบ้างทันทันแทนนะคะ สิ่งแรกคือแบบ <coughs> อย่างที่คุณลอร่าบอกว่ามันมีสี่แบบนะคะแบบแรกคือแบบชั่วระยะเวลานะคะชั่วระยะเวลานี้เป็นยังไงอธิบายเลยนะคะ <laughs> ชั่วระยะเวลาเนี่ยจะเป็นประกันชีวิตที่มีความคุ้มครองชีวิตค่อนข้างสูงนะสูงมากนะคะเพียงแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนการแลกความเสี่ยงนะคะ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะคือเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุอะไรขึ้นกับเราเมื่อไหร่ยังไงเนาะแต่ว่าเรามีห่วงมีภาระข้างหลังอยู่ ประกันแบบนี้นะคะจะใช้เงินในการซื้อหรือว่าจ่ายเบี้ยค่อนข้างน้อยมากนะคะ มันจึงไม่มีมูลค่าของกรมธรรม์นะคะแต่เวลาจ่ายไปแล้วคือมันจะทำให้เพื่อนแบบสบายใจว่าโอ้ช่วงระยะเวลาห้าปีนี้สิบปีนี้นะหรือบางทีก็อาจจะสามปีห้าปีอะไรเงี้ยจะเพื่อนๆจะแบบสบายใจหายห่วงไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะอืม แล้วคนส่วนใหญ่นะไม่รู้นะว่ามันมีแบบประกันแบบนี้ด้วยนี่แหละคือสิ่งที่คุณวราจะบอกเพื่อนๆว่ามันมีแบบนี้อยู่นะแล้วก็มันมีความคุ้มครองชีวิตให้เพื่อนๆสูงนะเพียงแต่ว่าข้อเสียของมันคือมันไม่มีมูลค่านะคะไม่มีมูลค่าของกรมธรรม์นั่นเองเนาะอืมอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือแบบตลอดชีพนะคะแบบตลอดชีพหมายความว่าเราทำประกันแล้วนะคะมันจะคุ้มครองเราไปตลอดชีวิตเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบเก้า นะคะแล้วแต่บริษัทประกันนะคะที่เขาให้คำนิยามเอาไว้ซึ่งหมายความว่าเราจ่ายเบี้ยประกันไปแล้วนะคะเขาจะคุ้มครองชีวิตเรายาวๆไปเลยนะคะแล้วมันมีมูลค่าของกรมธรรม์นะคะไม่เหมือนกับแบบแรกแบบแรกคือแบบชั่วระยะเวลานี่คือจะไม่มีมูลค่าเลยคือจ่ายแล้วก็ทิ้งนะคะเหมือนเป็นเบี้ยจ่ายทิ้งแลกความเสี่ยงไปเลยนะแต่แบบตลอดชีพนะคะมันจะมีมูลค่าของกรมธรรม์อยู่นั้นแสดงว่ามันคือการออมเงินชนิดหนึ่งนะคะไม่ใช่เบี้ยจ่ายทิ้งนะคะดังนั้นน่ะ บางคนก็จะอาจจะเข้าใจอาจจะเข้าใจผิดว่าการทำแบบตลอดชีพมันแบบว่า ไม่มีเงินมาให้เลยมันก็ไม่ใช่นะคือเขาจะให้แหละเมื่อครบสัญญานะคะหรือหากเกิดอะไรขึ้นก่อนคือคุ้มครองเราไปตลอดชีวิตเลยอะแบบนี้เบี้ยประกันจะถูกนะคะความคุ้มครองชีวิตสูงนะคะแล้วก็มีมูลค่าของกรมธรรม์นั่นเองนะคะมีเงินสะสมไว้ให้เรานะคะแต่ว่ามันไม่ได้เยอะมากมายนะคะถ้ามาเทียบกับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบสะสมทรัพย์นะคะซึ่งแบบนี้จะนิยมกันมากแล้วเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเริ่มทำประกันชีวิตเล่มแรกและด้วยแบบสะสมทรัพย์นี่คือเป็นเรื่องที่เป็นการผิดขั้นตอนนะถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะยังไม่เคยมีประกันมาก่อนเลยนะและอยากมีประกันชีวิตเล่มแรกอะคุณนอร่าแนะนำให้ทำเป็นแบบตลอดชีพไปก่อนนะคะแล้วก็แนบสัญญาเพิ่มเติมต่างๆเข้าไปในนั้นซึ่งเดี๋ยวคุณนอร่าจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะเออ ไอแบบสะสมทรัพย์นี่เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่อยากจะให้เงินตัวเองอ่ะมันงอกเงยขึ้นมานะคะถ้าเราไปฝากธนาคารนะดอกเบี้ยน้อยมากนะคะดอกเบี้ยน้อยมากแต่ถ้าเราเอามาฝากกับแบบประกันสะสมทรัพย์เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เงินคืนนะคะตามตามสัญญาที่เขาระบุเอาไว้นะอาจจะเป็นสิ้นปีที่สองสิ้นปีที่สามทุกสามปีทุกสองปีทุกปีแล้วแต่บริษัทประกันแล้วแต่แบบประกันที่เพื่อนทำนะคะอันนี้เป็นแบบสะสมทรัพย์ซึ่งมันจะมีมูลค่าสูงแต่ถ้ามาเทียบกับความคุ้มครองชีวิตของแบบตลอดชีพแบบตลอดชีพจะให้ความคุ้มครองชีวิตสูงกว่าเมื่อเราจ่ายเบี้ยประกันเท่ากันนะเอออันนี้คือความแตกต่างนะคะเออ ถ้าเราจ่ายเบี้ยประกันเท่ากันความคุ้มครองชีวิตอันนี้จะน้อยกว่านะคะแต่ว่าเราจะได้เงินนะคะเงินคืนมา แล้วก็มีมูลค่าของกรมธรรม์มากกว่านั่นเองเนาะและมันก็จะครบสัญญาได้ระยะเวลาที่สั้นกว่าไม่ได้แบบตลอดชีวิตเนาะอาจจะบางทีก็สิบห้าบ้างยี่สิบปีบ้างยี่สิบห้าปีบ้างสามสิบปีบ้างก็แล้วแต่แบบประกันแล้วแต่บริษัทเนาะเออ อีกแบบหนึ่งนะคะก็คือแบบสุดท้ายนี้จะเรียกว่าแบบสุดท้ายไหมเมื่อก่อนมันก็เป็นแบบสุดท้ายก็คือเป็นแบบได้แบบเงินได้ประจำนะคะหรือว่าแบบบำนาญนั่นเองนะคะซึ่ง แบบแบบนี้ใช่ไหมก็มันจะเหมาะกับคนที่วางแผนเกษียณเนาะวางแผนว่าในอนาคตถ้าเราไม่ได้ทำงานแล้วเราจะยังมีเงินเอาไว้ใช้ซึ่งแบบประกันบำนาญเนี่ยสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้นะอยู่ในหมวดแบบประกันบำนาญลดหย่อนภาษีได้ถึง สองแสน บาทนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ยัง หาประกันลดหย่อนภาษีอยู่ตัวนี้จะช่วยเพื่อนๆได้แบบรวดเร็วทันทีนะคะแล้วก็ลดหย่อนได้ค่อนข้างเยอะมากนะคะเออ และอีกแบบหนึ่งนะคะที่แรกบอกว่ามันมีสี่แบบใช่ไหมแต่สมัยนี้เนาะล่าสุดมันมีแบบ Unit Link มาให้ด้วยนะคะ Unit Link คือประกันควบการลงทุนนะคะเขาจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะคะหลังจากหักค่าธรรมเนียมประกันภัยต่างๆแล้วนะคะเงินที่เหลือเขาจะเอาไปลงในกองทุนซึ่งเป็นกองทุนที่เพื่อนๆน่ะเลือกได้เองด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะคะสามารถจัดการความเสี่ยงด้วยของตัวเองได้นะคะแต่ถ้าแบบดั้งเดิมเนาะอย่างแบบที่ครูนอร่าให้ดูเนาะแบบแบบสะสมทรัพย์แบบตลอดชีพอะไรพวกนี้เนาะคือเขาจะบริษัทประกันเขาจะนำไปลงทุนใน กองทุนที่ไม่ได้เสี่ยงนะคะดังนั้นนะคะผลตอบแทนมันก็จะไม่ได้เยอะมากขึ้นแต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีสามารถยอมรับความเสี่ยงได้มากขึ้นใช่ไหมการทำประกัน unit link จะทำให้เพื่อนๆเงินเติบโตได้ค่อนข้างเยอะมากนะครูนอร่าจะเล่าให้ฟังว่า บอนก่อนนะครูนอร่าเอาของขวัญปีใหม่ไปให้ลูกค้าเนาะแล้วก็ลูกค้าก็มีเงินใน เขาก็ทำแบบ unit link เอาไว้เนาะ ทำได้แบบไม่กี่เดือนอะแต่ว่าเงินตอนนี้มูลค่ามันเป็นหมื่นแล้วอะมันเยอะขึ้นนะคะส่วนคนที่ทำน้อยนะเงินก็แบบก็ครึ่งหมื่นอะก็ห้าพันสี่ห้าพันประมาณนี้เงินที่มันงอกขึ้นมาคือมันแบบเฮ้ยมันงอกเร็วอะเออมันงอกเร็วนะแต่ครูนอร่าบอกเลยนะว่ามันมีความเสี่ยงนะแล้วก็ตัวเลขที่เราเห็นขึ้นขึ้นลงลงอยู่เรายังไม่ได้ขายหน่วยลงทุนนะเรายังไม่ได้ไม่ได้รับเงินใดๆนะแต่ว่าพอเราเห็นตัวเลขแล้วเราก็จะชื่นใจอะไรแบบนี้ลูกค้าครูนอร่าก็แบบชื่นใจที่เห็นเนาะอ่ะอันนี้คือเรื่องแบบนะคะมันมีอยู่สี่แบบนะล่าสุด รวม unit link ไปก็เลยกลายเป็นแบบแบบที่ห้าเนาะต่อไปนะคะ ประเภทมันจะมีทั้งหมดสามประเภทนะคะอ่ะสามประเภทประเภทแรกคือแบบสามัญนะคะแบบสามัญคือแบบที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลยนะก็คือแบบ อ่าแบบประกันของตัวเราเองนั่นเองค่ะแบบสามัญเนาะ อีกแบบนึงคือแบบอุตสาหกรรมอันนี้ก็จะเป็นทำในอุตสาหกรรมนะความคุ้มครองชีวิตจะค่อนข้างต่ำหน่อยแล้วแล้วก็ระยะเวลารอคอยอ่ะก็จะนานประมาณหกเดือนนะคะอันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันไปเนาะแบบนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะอุตสาหกรรมคือจำนวนคนก็จะค่อนข้างเยอะด้วยเนาะอีกแบบหนึ่งแบบที่สามนะคะก็คือเป็นแบบกลุ่มนะคะประกันกลุ่มนี้จะ มีในบริษัทต่างๆมักจะเป็นสวัสดิการให้พนักงานนะคะประกันกลุ่มซึ่งเบี้ยประกันนะคะ จะถูกมากนะคะ <laughs> ถูกมากๆเลยนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะอยู่บริษัทที่มีสวัสดิการดีๆก็โหครูนอร่าก็ดีใจด้วยเลยนะอ่าต่อไปนะคะอ่าแบ่งออกเป็นสองชนิดใช่ไหมชนิดแรกคือแบบที่มีปันผลเงินปันผลนะคะอีกแบบหนึ่งก็เป็นชนิดที่ไม่มีปันผลนะคะแบบที่มีเงินปันผลนะเบี้ยประกันก็จะสูงขึ้นกว่าแบบที่ไม่มีปันผลนิดหน่อยนะคะอันนี้ก็ต้องลองไปดูกันเนาะว่าเราอะอยากได้แบบไหนนะคะชอบแบบไหนอันนี้คือหัวข้อข้อแรกนะสิ่งแรกนั่นคือการจำแนกแบบประกันต่างๆประเภทประกันต่างๆนะเพื่อให้เรามองเห็นภาพรวมนะคะว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเออแล้วเราจะได้เก็ตจะได้เข้าใจบางทีก็งงเพราะครูนอร่าเองก็เคยเป็นคนหนึ่งที่งงมาก่อนว่าไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไมคนนี้เขามีประกันกลุ่มวะแล้วทำไมเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเออมันคือมันเกี่ยวกับสวัสดิการนะคะเกี่ยวกับเอ่อถ้าเราอยากจะทำส่วนตัวเราเราก็จะมีสิทธิ์ติดตัวนะคะเป็นประกันที่ติดตัวเราไปตลอดเนาะแต่ถ้าเป็นประกันกลุ่มประกันบริษัทเนาะมันก็เป็นประกันติดโต๊ะนะคะถ้าแบบว่าเราไม่ได้ทำงานที่เดิมแล้วหรือเราต้องลาออกหรือว่าแม้กระทั่งเราจะต้องเกษียณไปแล้วประกันพวกนี้ก็จะไม่ได้ติดตัวเราไปนะคะพอออกจากที่ทำงานก็จะยุติลงนั่นเองอ่ะต่อไปสิ่งที่สองนะคะ <coughs> สิ่งที่สองนะคะคือ ทุนประกันชีวิตนะคะแตกต่างกันนะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกค่ะไม่มีใครเหมือนกันเลยอ่ะทุนประกันชีวิตคืออะไรคือ เงินชดเชยนะคะรายได้หากมีการสูญเสียไม่ว่าจะสูญเสียชีวิตสูญเสียจากทุพพลภาพหรือว่าจากการชราภาพนะคะ คือจำนวนเงินชดเชยหากมีการสูญเสียเกิดขึ้นอ่ะนะหรือว่าอยู่ครบสัญญาก็ได้เงินชดเชยตรงนี้เป็นก้อนมาซึ่งจริงๆแล้วก็เรียกได้ว่าได้มากกว่าที่เราจ่ายไปอยู่แล้วนะคะทีนี้เราอยากรู้ว่าทุนประกันชีวิตของเราจะต้องเท่าไหร่นะคะเพราะครูนอร่าบอกแล้วว่าข้อที่สองนั่นคือทุนประกันชีวิตของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะเราไม่สามารถเอาของคนนู้นมาเทียบกับของเราได้นะ แล้ววิธีการคิดนั่นก็คือ <coughs> ให้นำภาระที่เรามีนะคะลบด้วยทรัพย์สินที่เรามีทรัพย์สินในที่นี้ก็คือเงินสดในบัญชีนะคะหรือว่าทองนะคะทองแท่งก็ได้นะคะทองเป็นรูปพรรณก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งกรมธรรม์ประกันชีวิตที่เพื่อนๆทำเอาไว้อันนี้ก็เรียกว่าเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งนะคะเออแต่ถ้าเป็นลักษณะที่ดินเป็นบ้านอสังหาหรือเป็นทรัพย์สินที่มันขายแล้วราคาไม่คงที่แล้วไม่ไม่ได้สามารถขายได้รวดเร็วแบบนี้เราจะไม่นำมาคิดมาเป็นทรัพย์สินนะคะดังนั้นเราต้องนำจำนวนภาระมาลบกับทรัพย์สินเห็นไหมคะว่าจำนวนทุนประกันชีวิตของเพื่อนๆแต่ละคนนะคะแม้จะเป็นกลุ่มใกล้ชิดเดียวกันนะก็ไม่เท่ากันนะคะเพราะตามนี้เลยภาระลบทรัพย์สินนะคะก็คือทุนประกันชีวิตที่เพื่อนๆควรจะมีนะคะอืมทีนี้วิธีการคิดภาระนะภาระเนี่ย ให้เราคิดยังไงนะคะให้คิดว่าค่าใช้จ่ายนะคะต่อเดือนที่เรามีนะคะมาคูณให้มันเป็นตามจำนวนปีนะตลอดทั้งปีแล้ว เราจะมีค่าใช้จ่ายที่เราเกิดขึ้นเท่าไหร่อันนี้แหละคือการคิดภาระของเรานะคะแล้วให้คูณจำนวนปีเข้าไปอีกทีหนึ่งจำนวนปีนี้ก็คือจำนวนปีที่ต้องการให้ครอบครัวหรือคนที่เราห่วงใยเนี่ยสามารถอยู่ได้อีกกี่ปีโดยที่เขาไม่ต้องเดือดร้อนเพราะว่าถ้าเราไม่อยู่ใช่ไหมเราก็ไม่สามารถหารายได้ได้แบบเดิมนะคะครอบครัวหรือว่าคนที่อยู่ข้างหลังเราเขาก็จะต้องเดือดร้อนใช่ไหมดังนั้นถ้าเราทำประกันชีวิตเอาไว้นะคะเราก็จะต้องคิดคำนวณทุนประกันชีวิตที่มันเหมาะสมสำหรับเรานะคะวิธีการคิดคร่าวๆก็แบบนี้ก็คือให้นำค่าใช้จ่ายนะที่เราจะต้องจ่ายนะคะมาคูณจำนวนปีอาจจะมีค่าบ้านค่ารถนะคะค่าเช่าที่ค่า เช่าร้านค่าเทอมลูกนะคะค่าอาหารค่าโทรศัพท์ ค่าเดินทางค่าน้ำมันโอ้สารพัดค่านะคะเพราะว่าคนเรามีค่า <laughs> ทุกวันนี้เป็นคนมีค่ามากมายแล้ว <laughs> อ่ะแล้วคูณจำนวนปีเข้าไปอันนี้คือวิธีการคิดภาระนะคะอ่ะแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเนาะอ่ะ ต่อไปนะคะอันนี้คือข้อที่สามนะคะข้อที่สามที่เพื่อนจะต้องรู้ก่อนทำประกันชีวิตนั่นก็คือ ประกันชีวิตใช่ไหมมันก็คือหมายความว่าคุ้มครองเป็นเงินชดเชยถ้าหากว่าต้องมีการสูญเสียจากไปเนาะใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเราสามารถเพิ่มประโยชน์ของประกันชีวิตเข้าไปได้ด้วยการ เพิ่มสัญญาเพิ่มเติมเข้าไปนั่นเองค่ะเออสัญญาเพิ่มเติมมีอะไรบ้างเนาะมีอ่ะ ประกันสุขภาพนะคะประกันสุขภาพเนาะประกันโรคร้ายแรงนะคะเงินชดเชยนอนโรงพยาบาลต่างๆนะคะประกันเงินชดเชยอุบัติเหตุนะคะ คือพวกนี้เป็นสัญญาเพิ่มเติมนะคะซึ่งในรายละเอียดย่อยมันก็จะมีอีกเดี๋ยวคุณนราจะบอกว่าเดี๋ยวสมัยนี้เนาะประกันโรคร้ายน่ะมันจะมีแบบที่มันเป็นแบบประกันชีวิตสำหรับโรคร้ายแรงโดยเฉพาะเลยนะคะคือไม่ใช่แค่สัญญาเพิ่มเติมเพราะว่าสัญญาเพิ่มเติมเนี่ยมันจะไม่มีมูลค่าสะสมนะแต่ว่าปัจจุบันนะมันก็จะมีหลายบริษัทนะที่มีประกันโรคร้ายแรงที่เป็นแบบประกันโรคร้ายแรงโดยเฉพาะเลยนะคะซึ่งมันจะมีมูลค่าของกรมธรรม์นะคะถ้าเป็นสัญญาเพิ่มเติมปกติเนี่ยจะไม่มีมูลค่าสะสมก็คือเป็นเบี้ยที่เราจ่ายแล้วทิ้งนั่นเองเก็ตไหมคะโอ้โหครูล่าสอนละเอียดนะเนี่ยวันนี้ <laughs> สอนแบบให้เห็นแบบภาพรวมทั้งหมดเลยนะคะแล้วมันจะทำให้เพื่อนๆสามารถ ทำประกันและไม่ใช่แค่ทำประกันของตัวเองด้วยสามารถเป็นความรู้ที่จะทำให้เรานำไปสอบเป็นตัวแทนประกันได้ด้วยนะเออ อ่ะสัญญาเพิ่มเติมเนาะไม่มีมูลค่าสะสมเนาะอ่ะทีนี้ครูลาล่าสรุปนะคะสรุปนะสิ่งแรกที่เราต้องรู้ก่อนที่เราจะทำประกันชีวิตนะคะนั่นก็คือหนึ่งนะเราจะต้องจำแนกประกันก่อนว่ามันมีกี่แบบ กี่ประเภทกี่ชนิดนะคะเราจะได้รู้นะคะแล้วเราจะได้เลือกว่าแบบไหนมันเหมาะกับเราณตอนนี้อย่างนี้นะคะอ่ะอย่างที่สองนะคือทุนประกันชีวิตของเราแตกต่างกันนะคะเทียบกันไม่ได้นะคะแต่ละคนมีภาระมีทรัพย์สินก็แตกต่างกันไปนะคะดังนั้น ต้องคิดให้เป็นแบบเฉพาะของเรานะคะของตัวเราเองนะคะและสิ่งที่สามนั่นก็คือ เราสามารถเพิ่มสิทธิประโยชน์จากสัญญาประกันที่เรามีนะจากประกันชีวิตที่เรามีได้โดยการใส่สัญญาเพิ่มเติมต่างๆเข้าไปนะคะดังนั้นก็คือสรุปว่าเราจะต้องมีประกันชีวิตที่เป็น สัญญาประกันชีวิตหนึ่ง หนึ่งอย่างก่อนแล้วเราค่อยใส่สัญญาเพิ่มเติมต่างๆเข้าไปนะคะดังนั้นจะไม่แปลกใจเนาะที่แบบเฮ้ยทำไมคนนี้เขามีประกันแต่เขาใช้อะไรได้หลายอย่างแต่ทำไมฉันมีประกันชีวิตเหมือนกันแต่ฉันทำอะไรไม่ได้นะคะนั่นก็คือเพื่อนๆต้องไปดูที่สัญญาเพิ่มเติมเพื่อนๆว่าเพื่อนๆมีสัญญาเพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะอันไหนที่เราอยากจะได้เพิ่มเติมนะคะเราก็ติดต่อตัวแทนประกันชีวิตถามเขาว่าอันนี้มันมีอะไรเพิ่มเติมบ้างได้ไหมอ่าอย่างนี้เนาะอืม ก็เนี่ยค่ะประกันชีวิตเนาะมันก็เหมือนเราซื้อไอติมนะคะแล้วก็สัญญาหลักเนาะส่วนพวกท็อปปิ้งต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเชอร์รี่นะคะเป็นช็อกโกแลตเป็นวัฟเฟิลเป็นอะไรเข้าไปพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นท็อปปิ้งเนาะมันคือสัญญาเพิ่มเติมนะคะบางคนก็เทียบกับลักษณะนี้ให้เพื่อนๆนะคะได้เห็นภาพรวมว่าเวลาเราซื้อประกันเนี่ยเราจะซื้ออะไรคือเราไม่สามารถซื้อแต่ท็อปปิ้งเชอร์รี่เฉยๆได้หรือว่าเอาช็อกโกแลตชิพที่มันโรย โดยที่เราไม่ซื้อประกันชีวิตได้นะคะเออหรือบางแบบนะก็เทียบแบบง่ายๆก็คือแบบอ่ะเป็นหัวจักรนะคะประกันชีวิตคือหัวจักรเนาะสัญญาเพิ่มเติมต่างๆก็คือเป็นโบกี้ต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะครูแอมโอ้ยสวัสดีค่ะครูนอร่าคนสวยครูแอมก็สวยตลอดเลย <laughs> แอบดูตลอดนะคะ <laughs> ดีใจจังเลยค่ะได้เข้ามาดูนะคะอ่ะจะจบไลฟ์แล้วค่ะครูแอม <laughs> อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้ครูนอร่ามาให้แบบตึมๆนะคะ <laughs> โอเคก็อันนี้ก็อ่ะถ้ามองเป็นอีกภาพหนึ่งก็คือเป็นแบบรถไฟนั่นเองค่ะจะต้องมีหัวจักรก่อนแล้วก็มีโบกี้นั่นเองนะคะก็ คาดว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไลฟ์วันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะที่กำลังมองหาประกันชีวิตประกันอะไรต่างๆนะคะไลฟ์นี้ตอบโจทย์เพื่อนๆนะจบในไลฟ์เดียวนะคะทำให้เพื่อนๆรู้เลยว่าอ๋อถ้าฉันจะทำประกันชีวิตฉันจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะครูนอร่าก็ตั้งใจมาให้ประโยชน์เกี่ยวกับประกันเนี่ยแหละค่ะในเพจของครูนอร่าเองนะคะและถ้าใครมาดูไลฟ์นี้ย้อนหลังนะคะแล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดแชร์ให้ครูนอร่าด้วยนะคะอ่ะก่อนไปนะคะก็เอาบรรยากาศนะคะมาฝากอีกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวครูนอร่านะคะจะแพนกล้องไปนะคะแพนกล้องนะคะไปให้ดู รอบๆนะคะตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วเนาะแล้วก็พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน <laughs> อ่ะครูล่าสอนเสร็จแล้วปะไปดูบรรยากาศกันนะคะ ขอบคุณค่ะน้องเนิร์ดคิดถึงจังเลยมาเอาไปดูบรรยากาศกันนะมายังมาทะเลนี่ยังไม่เห็นวิวทะเลใช่ไหมอ่ะคุณนอร่าจะพาไปให้ดูวิวทะเลนะคะส่วนเด็กๆนะไปเล่นในห้องเด็กเล่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ <laughs> สบายใจนะคะไลฟ์ได้อย่างสบายใจนะคะอ่ะคุณนอร่าขอเก็บกล้องนิดหนึ่งเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะจ๊ะ จ้าดา ครูแอมน่ารักมากเลยค่ะ <laughs> อ่ะเราจะมีมืดบ้าง สลัวบ้างนะคะเราไม่ได้เอาไฟมาเนาะถ้าเป็นอาจารย์ดิก็จะมีทีมงานนะคะ <laughs> แต่ครูลาล่าก็ถือเองนะคะเดี๋ยวนี้เราสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเราเองได้นะคะครูลาล่าก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะไปเที่ยวไหนคะอ๋อมา อ่าหัวหินค่ะมาหัวหินค่ะอ่าดูนี่เริ่มเปิดไฟนะคะเริ่มเปิดไฟ เริ่มเปิดไฟดูทะเลเดี๋ยวไปดูทะเลกัน <laughs> เอาบรรยากาศมาฝากนะคะครูแอม พักผ่อนค่ะสิ้นปีแล้ว เวลาเรา มาเที่ยวมันก็จะเปลี่ยนพลังงานตัวเราเนาะดีมากเลยนะคะก็ อ่ะมา เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อกันนะคะนี่ทะเลของเรานะคะ เราต้องช่วยกันเราต้องช่วยตัวเองกันค่ะไฟถือเองไหม <laughs> ใช่ค่ะครูแอมเราก็ถือกันเองเลยค่ะ ก็เราก็ทำเองได้ทุกอย่างนะคะเราเป็นผู้หญิงสตรองนะคะทำได้ทุกอย่างนะคะนะอ่ะดู วิวกันไปนะจ๊ะทะเลสวยๆอืม สัญญาณดีหรือเปล่าไม่รู้เนาะ อ่ะ เอาภาพบรรยากาศนะคะ ดีๆมาฝากใครยังไม่ได้ไปเที่ยวก็ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะเพราะว่าคุณนอร่ามาเที่ยวก็ใส่แมสนะจริงๆแล้วใส่แมสตลอดแหละเดี๋ยวพออันนี้เราก็จะแบบแยกตัวมาให้ห่างจากคนอื่นๆเขาหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะดูบรรยากาศโรงแรมนะคะมาเที่ยวที่โนโวเทลนะคะอืม โอเคไปแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคนบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ วันวันพรุ่งนี้นะว่าจะไลฟ์สอนทำออนไลน์นะคะถ้าเกิดใครเพื่อนๆคนไหนมาดูย้อนหลังนะคะก็มาดูนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูนอร่าจะสอนเพราะว่าบรรยากาศมันดีเดี๋ยวจะมาสอนการทำออนไลน์นะคะเดี๋ยวตั้งหัวข้อเด็ดๆแล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะจ๊ะเพื่อนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ บาย